ใหญ่มาทักทาย
สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาเจอกับ
ไปไหนแล้วครับแถวนี้นะครับเนี่ย
ทีมงานผู้สูสวอีกแล้วนะครับ
อ๋อ
โอ้ยแล้วครับ
ป่าลบ นะครับป่าก็มานี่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 
นี่ลงไปไม้แรก
มาแล้วครับ อ่า
ว่าแล้ว
ทักทายกันเลยมาแรก
เนี่ย
โอ้เหลือแต่หัวปลาเถอะ
โอ้โห
เอานะปลานะ ไหนไหนโอ้ทักทายแล้ว
ทักทายทักทาย
เลิกดีเลิกดีครับเลิกดีเลิกดี
อ่า
แจมแจมอย่างนี้
แจ๋วเลย
แจ๋ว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  โอ้ยจะได้เหยื่อสักหน่อยเนี่ยว่าแล้วทำไมมันเหยื่อ
มีลุ้น มีลุ้นมีลุ้นแล้ว
อ่ะ นะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาเล็กลอยสายอีกเช่นเคยเนาะปลาเนาะ มากน้อยอะไรได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ครับ นอบีครับ
อ่า โอ้ยมาแล้วจ้า ปลานี่ปลาคนแล้วมั้งปลา
พระคน
ปลาคนเนาะ
ต้นใหญ่
ไม่ตายเดี๋ยวว่ายแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้ ยเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่เหรอ
อืม
อ่า
ของเราโดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไม้ต่อไป นะครับแอบปัญหาก็คือว่าเราเพิ่งมาถึงเราหาเหยื่อไม่ได้เหยื่อตัวแรกก็โดนมันกินไปแล้วนะครับ นะไม่เป็นไรนะป๋านะได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันเนาะ
ปล่อยครับก่อน
อ่า
ให้เขา
นะครับ ทุกครั้งนะครับที่ออกมาเราก็ถ้าจะเป็นตกปลาหน้าดินลอยสายเราก็จะมาหาเหยื่อก่อนนะครับ หาเหยื่อถ้าในพื้นที่เขามีของใหญ่มันก็จะหายากหน่อยนะครับเราก็จะหากันแล้วก็ได้มาแล้วก็ตกลอยไปเดี๋ยวคอยติดตามกันไปดีกว่าเนาะป๋าเนาะ ว่าเราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันไหมนะครับรอลุ้นด้วยกันนะครับไปหาเหยื่อก่อนครับ
เวลา
ก็ปลาปลาเราล่ออะไรขึ้นมา
แพ้เลยเว้ย
โอ้ล่อปลาเก๋าปลาตัวเป็นกิโลจ้าอีกแล้วจ้า
โอ้ย อันนี้ตัวนี้เก๋าเก๋า
ปื
เก๋าดอกเก๋าดอก
ดเด้อ นี่ครับปลาเราจัดใหม่แล้วมองไม่เห็นหน้า เก๋าไซเป็นกิโลขอบคุณด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับเราเลี้ยงเป็นไหมหรือจะเอาลงถังเลยเพื่อความปลอดภัย ใส่นี่ไว้
ลงถังเลยดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวมึงดีด
ความปลอดภัย
ดีดป๊อกลงน้ำกูอดอีกใช่ไหม
เอ แหมนานๆจะเจอที
อือหือ เก๋า เหนียวเลยปะเหนียวเลย โอเค ครับตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เวลาผ่านไปแล้วผ่านไปอีกนะครับ ครับจน ช่วงเย็นแล้วครับเนาะ วันนี้เราไม่โดนอินทรีครับถึงโดนก็มันไม่ใช่อินทรีมันเป็นอินทรีอะไรนะป๋ากลายพันธุ์ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับผม นะครับว่ามันเป็นกลายพันธุ์ก็เลยไม่ได้ช็อตช่วงที่เราอัดก็เลยไม่ได้ อ่าถ่ายให้ชมนะครับนะ ก็ตอนนี้ก็ยังลอยกันอยู่นะครับนะ ลุ้นจนนาทีสุดท้ายครับ นะก็ยังลอยกันอยู่หนึ่งสองสาม นะครับสี่ห้าหกนะครับ ไม่มีตัวเลือกแล้วพันเป็นพันส่วนนี้ปลาเหยื่อเมื่อเช้าหาไม่ได้ตอนนี้จะเต็มถังแล้วครับ หาดูปลากลายพันธุ์หน่อยป๋าดูหน่อย นี่ครับอินทรีเรากลายพันธุ์อีกแล้ว
ปากมันยาวขึ้น
ปากมันยาวแล้วตัว ตัวมันผอมลงเนาะ มันยาว เอาอินทรีกูกลายพันธุ์อีกแล้วโอ้ยหนอ นะไม่เป็นไรครับมันก็เป็นเกมกีฬาอีกอย่างหนึ่งความสุขของส่วนมากเป็น ความสุขคนที่ชอบ นะครับเราก็อ่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะป๋านะของในน้ำเนาะ ถ้าได้ก็ดีอ่ะ มันกำหนดไม่ได้ครับถึงเห็นตัวโดดยังยังไม่มีปัญญาเอามันเลย นะครับก็เป็นเกมกีฬา อืมได้ปลาอะไรเราก็ ไม่เป็นไรครับเนาะ นะครับเมื่อเช้าหาเหยื่อไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้เหยื่อเพียบเลย ไปยังลุ้นกันอยู่ครับลุ้นจนนาทีสุดท้ายนู่นแหละ นะเผื่อมันกินอีกนะครับ มันกินแต่ยังไม่ใช่ปลาอินทรีนะครับเป็นใน ไอ้นี่ปากแหลมอินทรีเรามันกลายพันธุ์เต็กเล้งนะครับ หรือที่นี่เขาจะเรียกไอ้แรดนะครับปลาแรดปากยาวแรดกลม นะครับส่วนปลาเราก็สู้ไม่ถอย นะครับช่วงนี้ก็เป็นถึงผ่านมาเป็นเวลาช่วงเย็นแล้วนะครับ นี่โอ้ตะวัน ครับเราก็จะตกปลา แบบนี้ครับตกหน้าดินไปด้วยนะครับลอยปล่อยสายลอยไปด้วย นะกินเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน นะ ปลาอะไรปลาไอ้ลิง ขึ้นลมวันนี้ดีมากนะครับขึ้นลมวันนี้ดีมากๆเลย เสียดายอินทรีเราไม่โฉบวันนี้นะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยมันโดน กัดไปทีนึงนะครับเหลือแต่หัวแย่งตรงที่เราตกปลาตอนเช้านั่นแหละหาเหยื่อ ครับตกแป๊บเดียวก็แย่งเลยได้สองมาสองตัวก็โดนแย่งอีกเหลือแต่หัว หาเหยื่อไม่ได้นะครับพอปล่อยจริงๆแล้วก็โอ้โห ทีนี้เราก็รอตัวมากิน นะครับ แต่ลบเราหลบอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับสู้ไม่ถอยเหมือนกัน ความหวังอีเลียมเนาะป๋าเนาะ <laughs> ครับปลา อย่างน้อยๆเราก็ได้ปลากับข้าวเลย
แน่นอน
อ่า เพื่อ
เพื่อความบันเทิง
ทริป ทริปทริปไหนเราได้เราก็ได้นะป๋าทริปไหนไม่ได้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ
อ่า จะไปคาดหวังตกปลา
อ่า
ปลาใครเครียดคาบแบต
นะครับป๋าเราสบายสบายอยู่แล้ว
สบายสบาย
นะครับ
หวังงั้นเราซื้อกินดีกว่า
ข่าวข่าวข่าวที่เราได้แล้วก็ได้ไป เวลาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้ผ่อนคลายพักผ่อน
ไม่เป็นไรเรา อย่าไปหวังว่ามาซึ่งได้
<laughs> อ่า ครับเดี๋ยวก็ลุ้นกันต่อครับนะเรายังไม่เก็บกันง่ายๆครับ
ยังยังครับ
อ่าลุ้นกันต่อ
สงครามยังไม่จบ
อ่าเผื่อนาทีสุดท้ายปี๊ดเนาะป่าเนาะ
อืม เออ
ครับไปยาวไปครับ เอา
โยกมันจะเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> กินกินข้าวๆไหมป๋า ข้าวไหมข้าวไหม ข้าวข้าวปลาเก๋าเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมเอามาลุ้นกันครับป๋าเราจะล่ออะไร เดี๋ยวเป็นปลาเก๋าอีก เนาะเนาะเนาะขึ้นยังขึ้นยัง ฮะ
แตก
ขึ้นไหมยัง
อะไรเนี่ย
ปลาเก๋าด้วยนะน่ะป๋าโอ้ยกไหวไหมยกโอ้ยปลาเก๋า
หลายหลายช็อต
ปลาเก๋ามาด้วย พ่วงสามนู่นโอ้ยปลาเก๋าอยู่ล่างโอ้ย
แกมา
สวยงามครับป๋าเราจัดมาแล้วโอ้โหปลาเก๋าเราจะเอาสองตัวสองตัวบนนะครับเดี๋ยวตัวล่างเราจะปล่อยใช่ไหม
ทิ้งครับปล่อย โอเค
แล้วตกลงใครสั่งป๋าปลาเก๋าอ่ะ ฮะ
ในวัดในวัด
คนที่บ้านใช่ไหมกลับไปได้ไปเคลียร์เรียบร้อยนะ ออกทะเลใครเขาให้สั่งปลากัน โอ้ยทีหลังเอาตังมาด้วยใช่ไหม
เออ
ปากน้ำมันเยอะแยะเออ แหมคนจะออกมาตกปลาทะเลดันคนที่บ้านดันมาสั่งปลา
ก็ได้เก๋าอ่ะแล้วไอ้นี่เขาเรียกเก๋าอะไร
อืม เก๋าตุลายตุ๊กแกครับ
แก อร่อยไหม
โอ้โห ไม่ต่างกันเลยไก่เก๋าเนี่ยป๋าขึ้นชื่อว่าปลาเก๋าอร่อยหมดครับ
เหนียวเหมือนกัน
อ่า
รสชาติอย่างเดียวกันแหละ
ถ้าไม่เชื่อให้ผมไปต้มก่อนไหม
อ่า
ไหนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง <laughs> ใช้ผ้าจับป๋าสะบัดแล้วได้เลือดนะ หยอกป๋าครับหยอกป๋าเขา ป๋ายังไม่เคยกินใช่ไหมปลาเนี่ย
กินแต่ตามร้าน
กินตามร้านเขาปลาอะไรให้กินก็ไม่รู้แหละ
เออทอดมาอย่างเงี้ยแหละ
เออ อืมเอาลงเลยใช่ป่ะอุ้ยอุ้ยของผมกินแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ เอาละครับปลาสากควรแล้วครับ อ่าตกรอบเย็นมาโดนปลาสากควรนะ ขึ้นมาบนเรือหลุดพอดี อืม ตัวกำลังแว้นเลยเนี่ยป๋า ครับปลาเก๋าด้วยสากด้วยอ่ารุ่นกำลังแว้นเลยครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลา สมควรนะครับ เสร็จภารกิจของเรานะครับทริปนี้ นะครับ ไม่ได้ตัวครับนะก็ได้ไอ้เต็กเล้งมาสองตัวนะครับ ส่วนอีซีไม่เจอหน้าเลยนะครับฉวยจะไม่ได้ตัวแต่ไม่รู้ปลาอะไร นะครับก็น่าจะนะครับก็มี อ่าเต็กเล้งแล้วก็ปลาเก๋าแล้วก็ปลาหน้าดินทั่วไปนะครับ ครับส่วนนี้เราก็จะเก็บอุปกรณ์นะครับเพื่อที่ว่าวิ่งกลับฝั่งนะครับ ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปถึงฝั่งเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานปลารวมเรานะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะเก็บของอุปกรณ์ นะครับ นี่ผมก็เก็บแล้วครับแล้วก็นี่ครับ เสียดายวันนี้พลาด นะครับกินเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตัวแต่ก็ยังพอสนุกสนาน ไปครับเดี๋ยวไปเจอ กันอยู่ที่ฝั่งนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกัน นะครับส่วนนี้เราก็ค่อยไปรวบรวมปลากันทีหลัง เห็นไหม นี่ครับผลงานเราวันนี้นะครับ ตกปลาหน้าดินลอยสาย ครับ เราก็มีนี่ครับ ปลาอินทรีเราวันนี้มันมันกลายพันธุ์
กลายพันธุ์
นี่ครับ เป็นปลาอินทรีกลายพันธุ์นะครับ แหมลุ้นแล้วลุ้นอีกเนาะป๋าเนาะ
ใช่
โอเคครับผมคลิปนี้ก็นี่แหละครับผลงานของเรา
อ่า <laughs>
เจอกันใหม่นะป๋านะคลิปหน้าเนาะ
ครับผมพอได้หนุกได้หนุก
อ่า พอสนุกครับครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ผม